ไม่เลยพี่ เดี๋ยว เราไม่กลับทางนี้ละเดี๋ยวผมจะพาพี่กลับอีกทางหนึ่ง มิดทำอะไร พี่ เฮ้ยกูมีมีดนะเว้ยกูตัดคอมึงแทนนะเว้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมกับพี่แสงเดือนเนี่ยได้ มีโอกาสมาถ่ายคลิปด้วยกันนะ วันนี้ผมก็เลยจะชวนพี่เขาเนี่ยขึ้นมา ดูที่ของลุงเลี้ยงผีเก่าๆอ่ะผมพี่เขาก็เลยอยากจะติดตามผมมาด้วย ผมก็บอกว่ามาเดี๋ยวไปด้วยกัน วันนี้ผมก็เลย จะขึ้นไปหาที่เก่าของลุงเลี้ยงผีนะว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงบ้างว่า มันยังมีน้ำไหลผ่านอยู่ไหม ผมจำได้นะผมเคยไปกับพี่แฟนมาครั้งสองครั้งละวันนี้ผมก็จะกลับไปดูที่ตรงนั้นว่าเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้และฝากพี่ๆทุกคนช่วยกันติดตามและให้กำลังใจ ในการ ไปหา ที่ตรงนั้นด้วยนะไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกัน ทุกคนตอนนี้ผมกับพี่แสงเดือนนะก็ ทำการเดินทางมาอีกสักพักแล้วนะ ก็ภาวนาว่าวันนี้อย่าให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยนะเพราะว่า เรามาเที่ยวมาเยี่ยมดูนะ สิ่งอะไรไม่ดีก็อย่าเพิ่งเข้ามาหาเรานะ หลังจากที่ลุงเลี้ยงผีเสียไปเนี่ย พวกพี่แฝดก็ไม่ได้เข้ามาที่นี่นะ วันนี้ผมมีโอกาสก็เลยอยากจะเข้ามาดูที่นี่ว่า มันเป็นยังไงบ้างนะ และวันนี้ผมก็ได้มากับพี่แสงเดือนนะจากช่องแสงเดือนตะลุยป่ากันนะ ผมก็เลยชวนเขามาเลย ให้เขาขึ้นมาดู ธรรมชาติที่นี่บ้างเพราะว่าพี่เขาก็ทำเกี่ยวกับธรรมชาติอยู่นะ ฝากพี่ๆทุกคนช่วยกันเข้าไปกดติดตามช่องพี่เขาด้วยนะ ทีนี้ก็ เงียบๆเลยนะหลังจากที่ ลุงเลี้ยงผีไม่อยู่ เมื่อครั้งที่ลุงเลี้ยงผียังอยู่นะ ก็มีการเข้ามาที่นี่เป็นประจำนะพวกพี่เฟส ก็
ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มากับน้องกิตนะคะ ช่องเอ่อจากช่องของชายกิจนะคะ ทุกคนวันนี้เราไม่ได้เดินป่าคนเดียวนะ เรามีน้องมาด้วยนะทุกคน น้องอาจจะพาเดินป่า เราจะพาไปที่สถานที่ที่หนึ่งที่น้องเคยมานะทุกคน
เดี๋ยวอีกไม่ไกลแล้วนะทุกคนเดี๋ยว ขึ้นไป ตาม เส้นทาง นี้เดี๋ยวก็ จะถึงละ เดี๋ยว ไง ถ้าใกล้ถึงเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้พี่ๆดูกันนะแต่ตอนนี้ผมขอเซฟแบตเตอรี่ไว้ก่อน เพื่อแบตมัน ไม่พอนะเดี๋ยวมันจะไม่ได้ถ่ายให้พวก พี่ๆทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวขอรีบเดินทางก่อนถ้าถึงเดี๋ยวผมจะรีบถ่ายให้ดูกันเลยนะไปทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมกับพี่แสงเดือนเนี่ยเราก็ได้ทำการนั่งพักไปแล้วนะเพราะว่าที่เราเดินทางมาเนี่ยเรายัง ไม่ได้พักเลยนะ ผมกลัวพี่เขาจะเดินไม่ไหวผมก็เลยต้องพาพี่เขานั่งพักก่อนนะ เพื่อจะเซฟแรงและ จะได้มีแรงในการเดินทาง ไปหาลุงที่ของลุงเลี้ยงผีกันนะเพราะว่า มันก็ไกลพอสมควรอยู่ที่เรามาเนี่ย และอีกอย่างผมไม่ได้เตรียมพวกน้ำอะไรมาเลยนะในการเดินทางครั้งนี้ ผมก็คิดว่าผมจะได้มาคนเดียวเลยไม่ได้เตรียมอะไร เดี๋ยวขอทำการนั่งพักก่อนนะ เพื่อเซฟแรงตัวเอง ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม มันนกกระปูนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อช่องไปเรียบร้อยแล้วนะ ให้พี่ๆ ไปติดตามกันนะว่าเป็นชื่ออะไร นกก็ร้องลั่นป่าเลยนะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่า เหมือนมีอะไร จ้องมองผมอยู่นะกับพี่เขาเนี่ย เหมือนจ้องมองเราตลอดเวลาเหมือนเดินตามมาด้วยด้วยซ้ำ
ทุกคนตอนนี้เรานั่งพักกันอยู่นะตอนนี้เราก็นั่งพักกับน้องกิตนะคะ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยมันก็ เออ เป็นป่ารกพอสมควรนะทุกคน ตอนนี้เราก็นั่งพักกันอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยเราก็จะเดินทางต่อกันนะทุกคน วันนี้
ผมต้องหาดูนะ
น่าจะปลอดภัยนะเรามากับน้องนะคะทุกคน
ว่า เหมือนผมจะได้ยิน เสียงอะไรเดินตามผมมานะ พี่เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางกันก่อนเดี๋ยว จะเสียเวลานะไปพี่
ค่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลยนะทุกคน
ทุกคนหลังจากที่ผมกับพี่แสงเดือนเนี่ยได้พักเสร็จแล้วผมก็ทำการเดินทางต่อแล้วนะ เดี๋ยวถ้าผมไปช้ากว่านี้ มันจะ
อีกไกลไหมน้องกิต
ไม่ไกลเท่าไหร่ละพี่
อ๋อ
อีกประมาณสัก สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรนี่ก็ถึงละ
เพราะตอนนี้เราก็เดินมาลึกพอสมควรละ
นี่ก็เดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้วนะแต่ที่เปิดคลิปไปก็เพิ่งจะมาถึงครึ่งทาง หลังจากเปิดคลิปเสร็จเนี่ยผมกับพี่แสงเดือนผมก็พาพี่แสงเดือนเดินเข้ามาเลยนะ
อันนี้อันนี้เป็นที่ของอะไรนะลุงเลี้ยงผีเหรออะไรนะ
ใช่ลุงเลี้ยงผีคือคนที่พวกพี่แฝดนับถือและเคารพ
อ๋อ
รวมถึงตัวผมด้วยพี่
อืม เขามีประวัติอะไรไหมลุงเลี้ยงผีอ่ะ
ก็คือลุงเลี้ยงผีก็ ประวัติเขาคร่าวๆนะ ผมก็ได้ยินจากพวกพี่แฝด
เฮ้ยทุกคน
พี่ผมเจอกระรอกตัวเบลเลอร์เลย
อืม
ผมซูมให้ทุกคนดูไม่ทันนะเมื่อกี้นะเห็นกระรอกตัวเบลเลอร์เลย ทุกคนทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเอนดูโรนั่นนะมัน
เสียงดังมาก
มาขึ้นเขากันนะอยู่ที่ตีนเขา เมื่อสักครู่เนี่ยผมเห็นกระรอกนะตัวใหญ่มากแต่ผมทำการซูมเข้าไปไม่ทันนะ ยัง ตกใจอยู่กับสิ่งที่เห็นเลยไม่ได้มา ซูมในกล้องให้ดูกันนะ นี่ ลงไปข้างล่างนั้นนะพี่เดี๋ยวก็ถึงละ
อืม
ก่อน
เมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะลุงเลี้ยงผีเขามีประวัติอะไรไหม
ก็พอมีอยู่พี่แต่ผมรู้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะเรื่องพวกเนี้ยต้องไปถามพวกพี่แฝดเพราะพวกพี่แฝดเป็นคนรู้จักกับเขาแรกๆนะ
อืม
ผมก็เพิ่งจะรู้จักกับเขาตอนที่ผมเข้าไปอยู่ในเมืองลับแลได้ไม่กี่วัน
ทุกคนน้องกิตเอ่อชายกิตเป็นคนดูแลเมืองไอ้ลับแลนะคะทุกคนใช่ไหม
ใช่แล้วก็ผมต้องคอยดูแลหมู่บ้านตรง หมู่บ้าน เสียงอะไร
กิตเสียงอะไรอ่ะ
ผมว่าที่ผมได้นั่งพักไปเมื่อสักครู่เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไร จ้องมองผมนะ และเดินตามผมเรามาด้วยพี่ พี่อยู่นี้เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมถ่ายทุกคนดูนะ เสียงมันย้อนกลับมาข้างหลังนะ
เห็นไหมเนี่ย ตัวดำๆน้องกิด เป็นคนป่าเหรอหรือว่าเป็นอะไรอ่ะน้องกิด
ผมพอจะรู้ ผมพอจะเดาออกละ
วิเขาถือไอ้อะไรนะมีดด้วย
ใช่พี่ พี่พี่พี่
น้องกิดระวังนะ
พี่พี่ถอยอะถอยเอากลับไปก่อน เราต้อง อย่าเข้าใกล้มัน เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะเว้ย
น้องกิดระวังนะเฮ้ยมันโยนไม้ใส่น้องกิด
ตามกันพวกกูมาทำไมวะ
มันเป็น มันเป็นคนใช่ไหม
ใช่ มันเป็นคนตัดคอพี่ ผมรู้ละ เฮ้ยมึงอย่าเข้ามานะเว้ย
นี่มันโยนไม้ใส่ น่ากลัวมากมันมากันสองคนเลยนะทุกคน
พี่พี่ถอยไปก่อน ถอยไปก่อนพี่ เฮ้ยมึงอย่าเข้ามา พวกกูไม่ได้มาทำร้ายพวกมึงนะเว้ย ตอนนี้มันก็เริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นแล้ว พี่พี่วิ่งไปก่อน พี่วิ่งไปก่อน ตามมาอยู่เลยพี่
โอ้โห
พี่วิ่งไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมดูข้างล่างให้
น้องคิดมีมีดไหม
พี่ผมไม่ได้เอาอะไรมาเลย โอ้ย โอ้ย ทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ย ได้ทิ้งกล้องลงแล้ว โดดทีบใส่มันไป ผมพลาดนะวันนี้ ผมไม่ได้ เตรียมพวกอาวุธพิเศษมานะ
คนมันยังไม่ไปเหรอน้องกิด
หัว หัวหน้าเผ่ามันมาอีกแล้วทุกคน ไม่เลยพี่ เดี๋ยว เราไม่กลับทางนี้ละเดี๋ยวผมจะพาพี่กลับอีกทางหนึ่ง ผมว่าทางเนี้ยมันเป็นที่ พวกเดินผ่านหาตัดคอคนแน่ๆ พี่พี่ ถอยก่อน เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาเว้ย
มึงไม่รอด มึงไม่รอด
มีมีทำอะไร พี่
เอาหัวมัน เอาหัวมัน เอาหัว
เฮ้ยกูมีมีดแล้วเว้ยกูตัดคอมึงแทนนะเว้ย เฮ้ยกูจะเอาหัวมึงนี่แหละเฮ้ย เฮ้ย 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 เอาหัวมัน เฮ้ย เอาหัวมันเอาหัวมัน เฮ้ย เฮ้ย พี่พี่หนีไปก่อนเลยพี่ เดี๋ยวผมจัดการทางนี้เอง เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยยา ยา เฮ้ย เอ้ย ตดมีดไปไงยาจะเอาหัวกูใช่ไหม ฮะ อ่ะ เอ้ย เอ้ย ทุกคนตอนนี้ผมต้อง รีบไปตามหาพี่แสงเดือนก่อนนะ เขาผมให้เขาหนีไป ไปก่อนหน้าผม ผมต้องรีบกลับไปตามหาเขาก่อนตอนนี้เขา ห่างกับผมไกลละเพราะผม มัวแต่จัดการพวกมันสองตัวอยู่นะ ทุกคนตอนนี้ผมต้องรีบตามหาพี่แสงเดือนก่อนนะเพราะว่าผมให้เขาเข้าไปข้างใน ไปหลบพวกมันก่อนนะ เนี่ยผมยังได้ยินเสียงมันอยู่เลย ถ้าผม ต้องรีบไปตามหาพี่แสงเดือนก่อนเดี๋ยวถ้าผมไปช้าเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะหลงกับผมก็ได้นะ เพราะว่าพี่เขาเพิ่งจะมาที่นี่ครั้งแรกนะ เดี๋ยวผมจะ เข้าไปตามหาพี่เขาก่อน พี่แสงเดือน อ๋อพี่เขาอยู่ข้างในนี่นะเดี๋ยว ผมจะเข้าไปหาพี่เขาก่อน เข้าไปคุยกับผมเจอแล้วนะทุกคนผมเจอพี่เขาละ ทุกคน ผมเนี่ยได้ยินเสียงมันวนเวียนอยู่แถวนี้นะ และอย่าง ถ้าถ้าผมกลับไปทางเนี้ยพี่ เรามีหวังโดนมันเล่นงานต่อแน่ เดี๋ยวผมจะพาพี่ กลับทางใหม่นะ เดี๋ยวหาทางกลับไปให้ วันนี้เราคงไม่ได้เข้าไปดูที่ของลุงเลี้ยงผีกันละ เพราะว่าที่ของลุงเลี้ยงผีอยู่ อยู่ข้างล่างที่พวกมันอยู่ และตอนนี้ พวกมันสองตัวเนี่ย ก็น่าจะวนเวียนอยู่ที่ตรงนั้น
น้องกิตเสียงอะไรอะ
เสียงพวกมันนี่แหละพี่ ผมจะไม่กลับทางนั้นละเดี๋ยวผมจะพาพี่เข้าทางนี้แหละ
ทุกคนมันน่ากลัวมาก มันถือแบบ มีดยาวมากเลยนะทุกคน
มันจะเอา มันเป็นคนที่คอยจ้องจะตัดหัวคนที่หลงเข้ามาในนี้ และไม่มีทางสู้กับมันนะพี่
แล้วมันเอาหัวไปทำอะไรอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็น พวกพี่แฝดเคยมาเจอหลายรอบอยู่ มันวนเวียนอยู่แถวนี้แหละ ทุกคน เดี๋ยวผม จะหาทางหา พา <coughs> พาพี่แสงเดือนหาทางกลับก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะรีบถ่ายพี่ๆได้ดูกันทุกคนเลยนะ แต่ตอนนี้ผมต้องรีบกลับละ ถ้าเพราะผมไม่ได้กลับเส้นที่ผมมา ผมจะหาทางกลับใหม่นะ เพราะว่าถ้าผมกลับไปทางเดิมเนี่ย ผมกับพี่แสงเดือนไม่รอดมันแน่ๆ ไปทุกคนเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ ไปทุกคน ทุกคนตอนนี้ผมกับ พี่แสงเดือนเนี่ย ก็ได้เดินกลับมาครึ่งทางที่ผมบอกพี่เขาไปแล้ว ผมก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะ หรือเสียงของพวกมันเนี่ย ยังคอยวนเวียน คอยเหมือนติดตามพวกผมสองคนตลอดเลยนะ และอีกอย่าง มีดผมก็ไม่ได้เอามานะ มีดอาคมเนี่ย ดีพี่แสงเดือนเขาติดตัวมานะ ผมก็คิดว่าวันนี้คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับผม ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมานะ ดูเสียงมัน หลอนเลยน่ากลัวมากเลยนะ ช่วงที่ผมเดินทางกลับมากับพี่แสงเดือนเนี่ย เหมือนพวกมันจะตาม มานะ ผมก็เลยจะถ่ายพี่ๆได้ดูกัน ที่ผมบอกไปนะว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ผมจะถ่ายพวกพี่ๆดูนะ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงๆ ช่วงที่ระหว่างเดินทางหาทางกลับเนี่ย มันยังมีอะไรเหมือนเดินตาม เดินซุ่มดูอยู่ตลอดเวลานะ เดี๋ยวไม่แน่ ผมกับพี่แสงเดือน จะลอง กลับไปที่ตรงนั้นดูนะว่าพวกมันอยู่อีกไหม เดี๋ยวตอนนี้ผมกับพี่แสงเดือนต้องรอ ให้มันตายใจก่อนว่าผมกับพี่แสงเดือนเนี่ย
เงียบเลยทุกคน
ได้กลับไปละ
น้องกิดเสียงยังเงียบเลย
ใช่พี่ เสียงมันยัง ดังอยู่ตลอดเวลาเลยนะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผม ตามผมมาผมจะพาไปซุ่มดูพวกมันว่า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ทุกคน เราไม่รู้เส้นทางนะ
เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้นะเหมือน มันยังอยู่ที่ตรงนั้นนะ ทุกคนเดี๋ยวงั้นผมกับพี่แสงเดือนเนี่ย จะนั่งรอดูสถานการณ์ ตรงนี้ก่อนนะว่า มันจะกลับไปยัง ถ้ามันยังไม่กลับผมกับพี่แสงเดือนก็จะนั่ง รอตรงนี้ก่อนเพราะว่า ทางที่ผมจะกลับไปเนี่ย ผมไม่รู้เลยนะว่า ไม่เจอด้วยซ้ำเพราะว่ามันรก และอย่างผมก็ไม่ได้เอาสร้อยมานะ ผมก็เลยจะ ให้เสียงมันเงียบนะ และเดินทางกลับทางเดิมกัน มีมีดละไม่ต้องกลัวอะไรละ ผมก็จะคอยดูปกป้องพี่แสงเดือนนะผมพาเขามาผมต้อง ดูแลเขานะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะรอฟัง เสียงว่า
อุ้ย
นะกิ่งไม้หักลงมาพี่
เกือบโดนหัวเลยทุกคน
ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอ นั่งรอตรงนี้ก่อน
รู้สึกว่ามันยังไม่ไปนะ
ใช่พี่เดี๋ยวเราก็ต้องนั่งรอตรงนี้ไปก่อน ไปทุกคนเดี๋ยว ผมกับพี่แสงเดือนขอ นั่งพักและนั่งรอดูพวกมันไปก่อนนะว่า
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะนั่ง นั่งรอก่อนนะเพราะเราไม่รู้เส้นทางใหม่นะทุกคน